มันก็ต้องตามคอนเซปต์ทะเลอะหมายความว่า
ล่ะ
เออ
ทะเลมันร้อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
แล้วก็แบบเดี๋ยวนี้แบบไม่อยากเสียค่าเดินทางแบบค่ากระเป๋าไงเวลาโหลดก็ต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มก็เลยแบบ
เออ
เออ
เอาเสื้อผ้าตัวเล็กๆไปรับไม่ไหวหรอกพี่
เออ เอ้ย
คำชมอ่ะ
ชีวิตจริงคือถ่ายเยอะไหมคะ หรือว่าถ่ายปุ๊บเราได้เลย
มันกี่ลูกคะ
ก็เป็น feel มากกว่าครับผมก็แบบเวลาถ่ายอะไรเงี้ยก็จะแบบว่ามีเพื่อนๆไปด้วยเขาก็จะรู้มุมอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แบบแชร์แชร์ส่วนใหญ่แบบเน้นกดรัวๆแล้วค่อยไปเลือกเอา
อืม อืม
อา
เออแต่เราตั้งเป้าว่าต้องแซ่บเท่านั้นงี้เลยไหม
ไม่ทริปนี้หนูก้าวว่าแบบไปหวานหวาน
อ๋อเหรอ นี่หวานเหรอ
หวาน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 
เนาะ
ว้ายหวานเรา
สีชมพูอะไรเงี้ย
หวานเราไม่เท่ากันเนาะ
ทันเออ
หวานร้อยหวาน0%ก็หนูพูดจริงๆว่าความรักได้ไปต่อจริงๆก็ความรักเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็อยากจะให้ไปต่อ
เออ
อา
เออ
รักตัวเองรักเพื่อนรักแฟนรักน้องหมารักได้หมด
เออ เออไปต่อยาวไปถึงวาเลนไทน์เลยใช่ไหม
ไปยาวๆทั้งปีเลยก็ได้
เออ
เออ แล้ววาเลนไทน์
แล้วก็ปีนี้การตั้งครรภ์ต้องได้ไปต่อหนูอยากอยู่ใกล้เขาอยู่แล้วน่าจะเป็นความซาบซึ้งอะไรอย่างเงี้ยมั้งครับ ความซาบซึ้งเพราะว่าแบบบรรยากาศเหมือนเราอยู่ตรงนั้นด้วยกันมาก็โหปีที่6
อืม
ก็ตั้งแต่รอบแรกเลยที่แบบว่า ได้มีโอกาสแบบว่าอยู่ด้วยกันที่เขาดาวที่เซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตอนนี้6ปีแล้วก็คงแบบเป็นบรรยากาศเดิมๆที่แบบว่าเราเหมือนเราอยู่กับเขามาแบบ
อืม เออ
นานมากๆแล้วแล้วก็แบบเพลงมันก็ช่วยบิวด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
หนูก็เหนื่อยแล้วพี่จะมาเล่นเกมหัวใจอ่ะ ท่านผู้ว่าก็น่ารักครับผมก็ทุกปีเลย
เออ เออ
เราก็เจอกัน
พี่คิดไหมว่าท่านก็จะติดตามข่าวแล้วเอาใจช่วยเราขนาดนี้อะไรอย่างนี้
เออเอาใจช่วยเราก็เออ
ก็งงเหมือนกันว่าแบบเอ้า
รู้ข่าวด้วยเหรอ
รู้ข่าวด้วยหรอแต่ว่า
เออ
ก็เจอท่านบ่อยครับผมปกติทุกปีเราก็จะไปบริจาคด้วยก็จะไปเจอ
เออ
อืม
ฝาแฝดท่านด้วยคนหนึ่ง
เอา
อา
ครับผมก็จะเจอกันแบบวนเวียนเจอกันตามหลายๆงาน
เออ
ตอนนั้นมันเราเขินไหมเพราะว่าดูทรงเราในคลิปก็คือเขินอยู่แทบจะ
เออ
แม่หนูก็เขินสิพี่
เก็บ
อา
เออ
เขินไหมก็เขินนะครับ ก็เขินที่แบบว่าเหมือนแบบท่านผู้ว่าก็แซวด้วยอะไรด้วย
เออเออเพราะเราก็ไม่ได้คิดใช่ไหมว่าท่านจะมาแบบ แบบแนวนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็ไม่ได้คิดเหมือนกันครับ <laughs> ว่าท่านจะติดตามด้วยอะไรเงี้ย3เมืองครับผม
อืม
ได้ข่าวว่า
ก็จะมีที่เซี่ยงไฮ้ กวางโจว
อืม
ฉงชิ่ง
อ่า
ครับผม3เมืองที่ประเทศจีนครับ
โซเอาหมดแล้ว
บัตร sold out หมดทุกเมือง
ดีใจมากครับผม
อืม
มันเกินคาดไหม
ก็เกินคาดนะครับจริงๆเราเปิดไว้ที่ประมาณ
อืม
3,000 4,000 4,000 ครับผมแล้วก็แบบเหมือนแฟนๆก็ให้การตอบรับดีมาก
อืม อืม อืม
แล้วก็เป็นแฟนไซน์ครั้งแรกด้วยที่พีไปทำ ก็ต้องคุมให้ได้นะ
เออ
<laughs>
ก็ถามว่ากลัวไหมก็คงไม่หรอกครับผมแต่ว่าจริงๆพี่ว่าเราต้องเคารพ
อืม
space ซึ่งกันและกันมากกว่า
เออ
อืม